แซ่บปะ กินเป็นมะระขี้นก <laughs> บ่เป็น
บ่บ่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่สู่ทุกคนครับมาพบกันในมดแดง แอล พี จี channel นะครับวันนี้มดแดงพาพี่น้องมากินของแซ่บๆครับถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ วันนี้พาผู้สาวมากินนำครับนี่ครับ ตำซั่วหมึกสายครับ เหมือนผักเข้าก็มีหลายอย่างครับผักสลัด แล้วก็ผักคะน้าแล้วก็ขาดไปคือมะระขี้นกครับมาพี่น้องมากินนำกันครับตำซั่วหมึกสายกันครับแซ่บๆเลยครับ เอาลุยๆครับลุยๆลุยๆ แซ่บสุดยอดเลยครับ พี่น้องเห็นหมดเลยครับ ไอ้ห้องกันเป็นครับ อืม ขออนุญาตใส่ส้อมนะพี่น้อง กิน ขนมจีนเนี่ยกินยาก ใส่ทั้งส้อมทั้งช้อนนะครับ แซ่บปะ กินเป็นมะระขี้นก <laughs> บ่เป็น
บ่บ่
มักแพงมันเอาพี่น้องมดแดงมากมากครับมากินแห้งครับ มากินนก ยับมายับมายับมา อืม ตำหมึกสายใส่ปลาร้านุ่นๆครับแซ่บสุดยอดเลยครับ ลูกมันนะครับ <laughs> บนต้นเห็นหน่อยเองครับ ขออย่าใส่ทั้งช้อนทั้งมือครับ ไม่เอาช้อนนะเอาไม่เอา
อืมไม่
แซ่บสุดยอดนะครับ กินเยอะกินเยอะ บาดจะป่อนก็ยังป่อนเนาะ ตำหมึกสายกินกับมะระกับก็เสียบสุดยอดเลยครับ ตำซั่วหมึกสาย ผู้สาวว่าอยากกินมดแดงไม่เห็ดให้กินเลยครับแซ่บๆเลยครับ เอาดูเลยดูเลยครับไม่ต้องเกรงใจ กินหลายกินหลาย จะเริ่มเผ็ดนะ คอยช่วยนิดนึง เอ้ยเผ็ดเด้อ <laughs> พริกแค่ห้าพริกแค่ห้าสิบเม็ดเองไม่เผ็ดไม่เยอะที
ตั้งห้าสิบเมตรปะโถ
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เอาอิ่มเลยกินเลย
เผ็ดมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจริงๆ
อ้าวมันต้องเผ็ดๆไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
รู้สึกมันจะเผ็ดกว่าทุกครั้งนะ
แซ่บสุดยอดเลยครับพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ
อ่ะว่าจะป้อนซะหน่อย
โอ้ยเผ็ดขอด้วยไปสู่ เผ็ดเองเผ็ดเองพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับ ถามบ่แซ่บมดแดงว่ามันบ่แซ่บก็ต้องแซ่บครับ อ๋อบ่เผ็ดครับบ่เผ็ดถ้าบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ <laughs> มันต้องเผ็ดครับมันถึงแซ่บครับ กับข้าวตะย่างมดแดงเฮ็ดครับต้องเผ็ดๆครับ คนกินน้ำนี่ต้องให้นะครับ ขออนุญาตพี่น้องกินน้ำนี่ครับเผ็ด แห้งเผ็ดแห้งหาวใส่ครับ อิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วเนาะเนาะค่อยอันนี้ จะได้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู้ทุก
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
จะได้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู้ทุกคนนะครับที่เบิ่งคลิปมดแดง แอล พี จี Channel ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกับไอ้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ จะได้คลิปนี้เฮาส่งกันกะตอนนี้ก็เนาะพี่น้องนะพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แซ่บสุดยอดเลยครับ